เนื่องจากว่าต้องกระชับเวลาใช่ไหมฮะ ก็ยังมีเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงนะฮะ เป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่เคยร้อง นะฮะ คิดว่า ทุกคนในที่นี้น่าจะรู้จักแล้วก็ ร้องตามได้ ส่วนลิศก็ จำเนื้อได้ประมาณเดิมเหมือนเดิมนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ จำเนื้อหาการเรียนเนี่ยยังจำได้ง่ายกว่าเนื้อเพลงอีกนะฮะ เอาเป็นว่า ไปช่วยกันร้องเพลงนี้ครับ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอแต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย ที่ใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยใจเงินเร็วร้อนแรงไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ ที่พาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชายคนนี้ที่มีใจมันรักเธอ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ รักทุกคนนะฮะ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาจากเราไปสองคน ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ โอ้ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ ขอบคุณมาก ขอบคุณหน้ามานะฮะ ก็นะฮะก็ นี่ก็ดีใจมากนะฮะที่ได้มา ร่วม สนุกร่วมกิจกรรมจากทุกคนนะฮะคิดว่า คิดว่าทุกคนก็คงมีความสุขเช่นเดียวกันนะฮะแต่วันนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะเพราะว่าเราตั้งแต่เช้าจนถึง เวลานี้เลยนะฮะก็เพราะว่า อากาศก็ค่อนข้างร้อนอีกด้วยนะครับแต่ก็ดีใจนะที่ได้ที่ได้เราได้มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะฮะตัวลิศเองก็ถามว่าวันนี้มันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะเพราะว่าอากาศมันอบอ้าวนะครับแล้วก็ใช้เสียงใช้พลังค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เสียงแหบนะฮะก็ หวังว่า จะมีโอกาสได้จัดงานแบบนี้ได้อยู่ทุกคนแบบนี้อีกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้อะไรที่มัน ขาดตกบกพร่องหรือว่าอะไรที่มันตะกุกตะกักหรือว่ามันไม่ค่อยดีหรือลิศร้องเพลงจำเนื้อไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยนะฮะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนมองกันที่ความสุขที่เราได้มา enjoy ด้วยกันอย่างนี้ทุกคนนะครับเนาะ ก็ คิดว่าน่าจะ ถึงเวลาสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เนาะ จริงๆก็ ล่วงเลยมาน่าจะเกินเวลาไปเยอะนะฮะก็จะขออนุญาตนะครับร้องเพลงสุดท้ายนี้ละกันนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความความหมายสำหรับลิศมากนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีความหมายสำหรับทุกคนด้วยนะครับลิศไม่สามารถเอาเพลงนี้ ไปร้องกับใครแล้วรู้สึกได้เท่ากับร้องกับแฟนคลับของลิศนะครับ นะฮะ แต่วันนี้จะไม่ดราม่ากันนะ ร้องไห้แล้วขี้เหร่มากเลยนะฮะ ดูรูปตัวเองแล้วแบบโอ้โหไม่อยากเห็นหน้าตัวเองตอนร้องไห้เลย นะฮะก็ส่งท้ายกันด้วยเพลงนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องจนสุดเสียงร้องกันสุดพลังเพลงสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีอีกแล้ววันนี้นะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ ไหนขอดูมือทุกคนหน่อยเร็ว นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รับมาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อ เออ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป No, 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 you. เก็บรอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
เรืองฤทธิ์สิริพานิช
ขอบคุณคร
ขอับคุณด้วยเช่นกันสำหรับคอนเสิร์ตนะฮะมินิคอนเสิร์ตที่น่ารักพูดยาวมากเลยนะ
บ ครับ ครับ เป็นคนสั้นไม่เป็นฮะ
เออ
ฮะ
ยาวทุกอย่างเลย
ใช่ ส่วนสูงฮะ
<laughs> เออนะครับผมเอาล่ะนี่คือบรรยากาศความสุขนะครับที่เราได้รับในวันนี้แล้วก็เอาความสุขมาแบ่งปันให้น้องๆชาวบ้านราชาวดีด้วย
ครับ
นะฮะนี่คืองานที่บรรดาแฟนคลับทุกคนต่างร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะบอกว่าถึงเวลาจะยาวนานแค่ไหนพวกเขา ฤทธิ์ยังมีพวกเขาเสมอตลอดไปปรบมือให้ฤทธิ์คนนี้ด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เป็นไง
ในโลกนี้มีคนเป็นล้านคน แต่อะไรคือเหตุผล ทำให้เรามาพบกัน คำ